สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำขนมตาลนี่ เครื่อง ก็มี อุปกรณ์เครื่องปรุงอะไรไม่เยอะนะ ก็มีกะทิน้ำตาล เนื้อตาล แป้ง ผงฟู มาเริ่มผสมกันเลย เราจะผสม น้ำตาลกับกะทิก่อน เทลงไปเลย เทลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะใช้เครื่องมือทุ่นแรงหน่อย เราก็จะปั่นปั่นปั่นให้ กะทิกับน้ำตาลเข้ากัน ตอนนี้เราตี กะทิกับน้ำตาลละลายเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่เนื้อตาลลงไปขั้นตอนต่อไป ใส่เนื้อตาลลงไปแล้วก็เดี๋ยวก็ตีให้เข้ากัน ลงไปเลย มาเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงเหมือนเดิม เราจะตีให้เนื้อตาลกับกะทิให้มันเข้ากันเลย แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆให้กะทิกับตาลเข้ากัน ต่อไปเราจะใส่เกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
ชา
2ช้อนชา เพื่อไปตัด หวานสักหน่อย2ช้อนชา ใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงฟู แล้วเราก็ใส่แป้งเข้าไป แป้งข้าวเจ้าเด้อแป้งข้าวเจ้า ร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ เสร็จแล้วเราก็จะตีแป้งกันนี้ให้เข้ากัน โดยใช้เครื่องมือทุ่นแรงอีกแล้วครับ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้เราก็ตีจนแป้ง กับส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนเนียน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปกรองต่อไป เสร็จแล้วเราก็เอามากรองอีกที เพื่อให้แป้งเราเนียนนุ่ม ปาดเอาให้หมดหม้อ โอเค แป้งเราก็จะเนียนนุ่มแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้สัก 10 นาทีหรือ 15 นาที เราก็จะมาหยอดขนมลงไปเลย หลังจากเรานึ่ง กระทงมาได้ประมาณ 1 นาที เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนึ่งไว้ ประมาณ 20 นาที มาดูกัน ตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้ว มาดูกัน เป็นยังไง แทมแทมแทม อุ้ย ฟูฟ่อง ดูสวยงามมากเลย พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอา มะพร้าวมาหยอดใส่หน้าอย่างนี้ มะพร้าวทึนทึก เพิ่มความอร่อย เอามะพร้าวโรยหน้าเสร็จแล้วเราก็ พร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะครับ